เมื่อหน้าเป้าเป็นที่ต้องการในตลาด คำตอบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับซัมเมอร์นี้อาจเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว
สดจัด ชัดจริง @dbdn ดูบอลดูหนัง .com
ตลาดซื้อขายนักเตะเพิ่งเปิดมาไม่กี่วัน แต่ยูไนเต็ดก็ต้องเปลี่ยนทิศทางทันที หลังเป้าหมายหลักอย่างเลียมดีแลปตัดสินใจย้ายไปเชลซีแทน ดีแลปยิงไป 12 ประตูในพรีเมียร์ลีกจากฤดูกาลแรกและฤดูกาลเดียวกับอิปสวิชทาวน์ค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนที่หลายทีมพร้อมจ่าย รวมถึงแมนยูไนเต็ดที่เคยเปิดการเจรจาไว้ก่อนแล้ว แม้จะน่าหงุดหงิดที่ต้องเสียแผนการซื้อขาย แต่ข่าวดีก็คือดีแลปย้ายทีมไปตั้งแต่ต้นตลาดทำให้ยูไนเต็ดยังมีเวลาเหลือเฟือในการหาทางเลือกใหม่ คำถามคือการพลาดดีแลปถือเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรือไม่ เพราะความจริงเขาเพิ่งมีประสบการณ์แค่ฤดูกาลเดียวในลีกสูงสุด และอายุเพียง 22 ปี ยังถือว่าเป็นนักเตะที่ต้องการเวลาและการพัฒนาอีกมาก ยูไนเต็ดเคยเสี่ยงดึงรัสมุสฮอยลุนในปี 2023 และตามด้วยโจชัวเซิร์กซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นซัมเมอร์นี้จึงไม่น่าเหมาะจะเสี่ยงอีก พวกเขาต้องการกองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว และสามารถลงสนามแล้วยิงประตูได้ทันที เวลานี้ชื่อที่ถูกพูดถึงซ้ำๆ คือวิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลี วิกเตอร์เยอเกเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอน และโจนาธานเดวิดซึ่งกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในบรรดาทีมใหญ่ของพรีเมียร์ลีก ตอนนี้มีเพียงยูไนเต็ด อาร์เซนอล และลิเวอร์พูลเท่านั้น ที่ต้องการกองหน้าตัวเป้าแบบชัดเจน หลังจากที่เชลซีได้ดีแลปไปแล้ว อาร์เซนอลกำลังโฟกัสไปที่เบนจามินเซสโก อดีตเป้าหมายของยูไนเต็ดที่ยิงได้ 21 ประตูในเยอรมนีกับแอร์เบไลป์ซิกและกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของมิเกลอาร์เตตาส่วนลิเวอร์พูลแม้จะมีข่าวกับกองหน้าหลายราย แต่ตอนนี้ยังโฟกัสไปที่การปิดดีลมิลอสเคอร์เคส แบ็กซ้ายจากบอร์นมัธและฟลอเรียนเวิร์สดาวรุ่งจากเลเวอร์คูเซนขณะเดียวกัน เรื่องการย้ายทีมของโอซิมเฮนกับอัลฮิลาลก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และสุดท้ายดูเหมือนดีลจะล่ม กาลาตาสรายกำลังพยายามคว้าตัวเขาแบบถาวร หลังจากยืมมาใช้งานและผลงานดี เมื่ออาร์เซนอลมุ่งหน้าไปที่เซสโก โอซิมเฮนยังวุ่นวายกับเรื่องย้ายทีม และเดวิดก็ถูกตามจีบจากทีมอย่างบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมง เยอเกเรสจึงดูเป็นทางเลือกที่เข้าถึงได้มากที่สุดสำหรับยูไนเต็ด ตั้งแต่รูเบนอโมริมย้ายจากสปอร์ติ้งมาคุมยูไนเต็ดเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว ข่าวเชื่อมโยงระหว่างเขากับเยอเกเรสก็เกิดขึ้นทันที และยังคงต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ ด้วยความต้องการกองหน้าที่เชื่อถือได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองว่ามันอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เยอเกเรสจะเดินตามรอยอโมริมอีกครั้ง รายงานหลายสำนักระบุว่าเยอเกเรสน่าจะมีค่าตัวราว 60 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับกองหน้าที่ยิงไปถึง 97 ประตูใน 2 ฤดูกาลหลังสุด เขาย้ายมาสปอร์ติ้งในเดือนกรกฎาคมปี 2023 หลังจากโชว์ฟอร์มร้อนแรงกับโคเวนทรีซิตี้และถือว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดนอกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2022-2023 จนถูกเชื่อมโยงกับหลายทีมในลีกสูงสุด แต่หลังจากที่เอเย่นต์ของเขาได้คุยกับอโมริม ก็มีมติว่าการย้ายไปสปอร์ติ้งคือก้าวต่อไปที่เหมาะสม และผลลัพธ์ก็ชัดเจนจากผลงาน 97 ประตูใน 102 เกม เยอเกเรสเป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง ทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง ความดุดัน และการยิงที่เฉียบขาด ผลงานการทำประตูของเขาทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาอยู่ในระดับน่าทึ่ง และกองหน้าทุกคนควรได้รับการตัดสินจากสถิติการยิงของตัวเอง หากยูไนเต็ดต้องการปิดดีลกองหน้าตัวเป้าคนใหม่อย่างแท้จริง ซัมเมอร์นี้พวกเขาจำเป็นต้องกล้าทุ่ม พวกเขาใช้เงินไปแล้ว 62.5 ล้านปอนด์กับมาเทอุส คุนยา และอาจต้องใช้เงินจำนวนใกล้เคียงกันเพื่อคว้าไบรอัน เอมเบอโม การขายนักเตะในทีมจึงสำคัญมาก หากหวังจะเสริมทัพต่อ แต่สิ่งที่ไม่อาจต่อรองได้คือยูไนเต็ดจะต้องมีกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ และด้วยอาร์เซนอลที่มุ่งไปที่เซสโก อัลฮิลาลที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกกับโอซิมเฮน และลิเวอร์พูลที่กำลังเน้นเสริมตำแหน่งอื่น ยูไนเต็ดอาจมีโอกาสทองในการปิดดีลกองหน้าที่โค้ชของพวกเขารู้จักดีที่สุด
สดจัด ชัดจริง @dbdn ดูบอลดูหนัง .com